อืม
สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง จอดตัวใดตัวนี้หรือตัวนั้นตัวนั้นหรือตัวนี้
ได้ได้โอเคแล้ววะ
เดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวจึงมา 1,000 บาท 1,100เดี๋ยวเราก็บอกว่า 1,100 นะ
อืม ว่าบ่คือกันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนพี่น้อง มื้อนี้ <coughs> ข้ามมาฝั่งไทยพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ 12 โมง 4 นาทีแล้วพี่น้องออกแต่ด่านมาได้เนาะถือว่าอยู่ในด่านนี่ก็เกินครึ่งชั่วโมง
ด้นๆเนาะ
ปัญหาแบบเก่าแบบเดิมเนาะพี่น้องอยากขอความกรุณาจากผู้ใช้รถใช้ถนนคนลาวทุกคนเนาะที่ว่าข้ามฝั่งมาฝั่งไทยอะนะ คือที่จริงรถก็บ่ได้หลายดอกเนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่า คนจอดรถบ่เป็นระเบียบพี่น้องที่เห็นนั่น บางคนนะ เพิ่นมานำหลังบางคันก็รถป้ายใหญ่พู้นเดะ เพิ่น บ่มีบ่อนจอดเนาะมันสุดแล้วนะฟากที่เราจอดเนี่ยเพิ่นก็ไปจอดอยู่ฟากรถเมล์จอดเนาะแล้วก็มาแล่นเอกสารแล่นเอกสารเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็จึงไปเอารถ แต่ที่นี่มีบางคันเนาะ มันมีสองเลนแม่นบ่ถนนเข้ามา ปกติหั้นสิจอดเลนซ้ายเลนขวาหั้นแม่นแล่น ที่นี่รถมานำหลังนี่ก็ เลนใดบ่แต่ว่างก็จอดสะไปเบิด บัดนี้คนที่แล่นเอกสารแล้วก่อนหมู่หั้นน่ะ รถละจอดแนบซ้ายบัดนี้มันออกบ่ได้รถเลนขวามันเต็มไปเบิดแล้ว มันเลยเฮ็ดให้แบบ
แนมเบิ่ง้
ผู
หลายเทื่อก็ยังอยู่หม้องเก่าอยู่
แม่น้องนิวรอยื่นเอกสารที่บอกว่าให้รถมาแล้วจึงยื่นเด้อ รถก็บ่ฮอดจักเทื่อญ้อนหยังญ้อนว่ารถเราหั้นน่ะจอดอยู่กะหลังพู้น จอดเลียนๆไปออกไปหั้นนะพี่น้องบัดทีนี้เฮ็ดเอกสารแล้วแล้วจึงมาเอารถเนาะ ไปบ่ได้เพราะว่ารถคันหลังหั้นไปจอดทางหน้าทิพย์แล้วก็แหย่กันไปวันนี้ก็ค่อยๆมา บรรยากาศแบบเก่าแบบเดิมตอนนั้นแหละพี่น้อง เนี่ยเนาะ แม่นอยู่ว่าบางคนที่มาทีหลังแล้ว ก็คือสิบ่คิดหยังหลายแต่คนที่มาก่อนหั้นติว่าเราก็ฟ้าวไปคือกันเนาะ
เหมาะเหมาะ
ซึ่ง คนที่ไปก่อนน่ะพี่น้อง ไปแล้วก็บ่แม่นว่าสิสะดวกสบายเดะไปบัดนี้เอกสารตัวเองบ่แล้วรถคันหลังผัดจี้ตูดมาจั่งซี้เนาะมันก็กดดันคือกันเนาะฉะนั้นเวลาที่แบบมาก็อยากให้จอดเป็นระบบระเบียบ ผู้ใดก็ฟ้าวคือกันคันว่าตัวเองฟ้าวคนอื่นก็ฟ้าวคือกันคนมาก่อนเขาแฮ่งฟ้าวแล้วเขาจึงมาก่อนแม่นบ่ล่ะ ฉะนั้นก็ มาก็บ่มีบ่อนจอดต้องไป จอด ตามที่คนอื่นจอดหั้น บ่แหย่กันไปเนาะให้เกียรติผู้มาก่อน หั้นนะ เนาะ มื้อนี้ก็มื้อวันศุกร์แหน่พี่น้องรถก็เข้ามาแต่ก็บ่ถือว่าหลายมื้อที่ทิพย์ไปศรีสะเกษหั้นมื้อนั้น ก็หลายอยู่มื้อนั้นน่ะ อยากขอความร่วมมือก็คือนี่แหละ รถมาตามหลังก็จอด ต่อหลังกันไป บ่แย่เข้ามาก่อนคนอื่นเป็นจั่งใดแม่นิวไปยืนท่าเขาจมบ่
หลายคนก็จมบ่ให้คนที่ บ่ทันได้เฮ็ดเอกสารหยังเลยเอารถเขามาจอดไว้อยู่ในแบบมัน มาตันหน้าผู้อื่นหั้นแหละหลายคนก็จมคือกันเพราะว่าหลายคนก็ไปท่าบ่อนเดียวกันหั้นนะผู้ใดก็
อะ
คิดแต่ว่าตัวเองฟ้าว
คันฟ้าวก็มาพู้นมาแต่ด่านบ่ทันเปิด ประมาณนั้นเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ข้ามฟากมาได้แล้วแล้วก็ตอนนี้แม่นทิพย์มางวดใหม่เด้อ <laughs> เข้าฝั่งไทยมาอีกแล้วพี่น้อง
มาอยู่บ้านได้จักมื้อมื้อเดียวเนาะ
เห็น FC ว่าอยากให้น้องเคยมานำสถิตมาฝึกอบรมนำกันนี่ จัดให้เลยเด้อพี่น้องพี่น้องขอมาทิพย์ก็จัดไปเลย
อือฮึ
เพราะว่าถ้าบ่ไปมื้อนี้ก็คือต้องรออีกเดือนหนึ่งเนาะฉะนั้น มื้อนั้นได้ไปเบิ่งสวนแล้วอยากให้ความรู้มันต่อไปเลยเนาะเดี๋ยวผ่านไปเดือนหนึ่งอย่าลืมก่อนนะพี่น้องก็เลยแบบว่าไปงวดนี้เลยซึ่งน้องบุญมาบ่ได้มานำเนาะเพราะว่าอยู่เรือนอันดำนาแม่ อยากให้เบิ่งงัวเบิ่งควายสวยเพราะว่าเขาดำนา ก็เลยว่ามากัน
ห้าคน
ห้าคนเนาะมื้อนี้ เบิ่งว่ามันสิวุ่นวายบ่ <laughs> ข้ามมาเพื่อที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปที่สวนฮักสกลนครนั่นเองพี่น้องแต่ว่าก่อนที่จะไปฮอดพู้นก็สิไปแวะศูนย์ศึกษาเนาะสำหรับการเกษตรก็คืออยู่ภูพานศูนย์ศึกษาภูพานนั่นเองที่ FC แนะนำมาเนาะซึ่งตอนนี้ก็ สิเดินทางไปฮอดภูพานก็ประมาณ 1:40 น.ในระยะเวลาจากนี้ไป108กิโลเมตรนั่นเองพี่น้อง เป็นจั่งใดแม่น้องนิว สิได้ข้ามฟากมาเบิ่งงานเกษตร
ก่อนสิได้มาก็ได้เบิ่งคลิปได้ศึกษาในคลิปไปบางส่วนแล้วเนาะแต่ว่า ก็อยากมาเบิ่งตัวจริงอีกเทื่อหนึ่ง มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะเพราะว่าเราเบิ่งแต่เรียนแต่ทฤษฎีมันก็บ่เท่ามาเห็นตัวจริงอยากมาเบิ่งเพิ่นตอนกิ่งหยังหั้นแหละ ตัวสำคัญแล้วก็วิธีเฮ็ดปุ๋ยหมักเพราะว่าบ้านเราส่วนหลายก็ ปลูกแบบดั้งเดิมปลูกแบบธรรมชาติ
ถาบกิ่งบ่แม่นตอนกิ่ง
ทาบกิ่งบ่
ถาบกิ่งเขาเอิ้น
ก็สิได้ เอาความรู้ตัวนี้มาต่อยอดอยู่บ้านเราเนาะเพราะว่าบางอันเราก็มีแล้วต้นไม้แต่ว่าเรายังขยายพันธุ์บ่เป็น <laughs> ก็เลยมีแต่ได้ซื้อเอา ประมาณนี้
ประมาณนั้นเนาะพี่น้องคือที่ให้มานี่หนึ่งอยากให้มาเบิ่งวิธี ตอนกิ่งทาบกิ่งนี่แหละ แล้วก็วิธี มาเฮ็ดปุ๋ยหมัก
ผสมหัวปุ๋ยหมัก
เฮ็ดปุ๋ยหมักเฮ็ดน้ำจุลินทรีย์เนาะแล้วก็เตรียมบ่อหั้น
วิธีการปลูก
มื้อวานมื้อก่อนนี่ไปสวนเอื้อยน้อยเนาะเพิ่นบอกว่าถ้าอยากให้ต้นมะฮุ่งดกเนาะหรือว่าอยากให้ต้นมะฮุ่งบ่สูงหั้นน่ะเด็ดก้านเด็ดยอดเมื่อมื้อวานนี่ทิพย์ก็ใส่เลยแหละ
<laughs>
เด็ดทุกยอด
ป้าค่อยว่า
ฮะ
ลมแห้งนี่อยู่นี่เนาะ
<laughs> น้องเคยว่าลมแรง
ให้เด้มาได้ต้นมะฮุ่งนี่วะ
เพิ่นว่าลมแรง
คือว่าล้อมมึงหักกันยอดมัน
<laughs> บ่ฮู้เนาะแม่มิวก็บ่ฮู้ก็หาก็ฮู้เมื่อกี้นี่เพิ่นว่าอ้าวว่าเห็นบ่กกมะฮุ่งกกมะฮุ่งเป็นหยังได้ยินแต่พ่อน้องนิวว่ากกมะฮุ่งเป็นหยังเป็นหยังอยู่แต่ว่าบ่ได้ฮู้เนาะว่าถูกเด็ดยอด
ทิพย์เด็ดยอดเรียบร้อยเลยพี่น้องคงไปชวนไอ้น้อยไอ้น้อยว่าเด็ดยอดมันสิแตกเนาะไม่มาแล้วก็รอเด็ดแล้วแหละ
บ่หุงละบักหลายต้น
มันเป็นดอกแล้ว
เป็นดอกกระเด็ดบ่เป็นดอกกระเด็ด
มันเป็นหมากแล้ว
เรียบ เอาที่เฮียนมาเนาะปฏิบัติเลย ส่วนอันต้นไม้ที่เอามายังบ่ทันให้ปลูกพี่น้องเพราะว่าให้ไปเฮียนเบิ่งวิธีเตรียมคุ้มก่อนให้ถูกวิธีแล้วค่อยปลูก แล้วก็อันนั้นวิธีเฮ็ดน้ำหมักจุลินทรีย์นะก็มื้อนี้ก็สิได้เอาน้ำกากน้ำตาลแล้วก็
BM บ่
EM มาพร้อมแล้วก็สิได้หาซื้อผ้ายางดำพี่น้องถ้าพี่น้องรู้จักบ่อนใดที่ขายผ้ายางดำรุ่นหนาน่ะที่อยากได้หนา 0.3 หรือว่าหนาสุดเนาะเพื่อที่จะมาปูพื้นบ่อนะพี่น้องมีขายอยู่ไสพี่น้องแนะนำทิพย์แหน่
อิหยังก็
บ่อยากได้ตัวมันบางแล้วตัวบางนี่เคยซื้อมาบ่แม่น2ก่อ3ก่อแล้วบ่
แม่นมันบ่ดน
ได้แต่ปีเดียว
หลายเทื่อแล้วขาดเบิด
ได้แต่ปีเดียว
มันบางเด้เนาะอยู่ลาวมันที่ทิพย์เคยไปซื้อถามเขาก็มีแต่รุ่นบางแต่ว่าอยู่ไทยหลายร้านที่ไปถามก็มีแต่รุ่นบางเดะรุ่นหนาบ่มี
มันราคาสูงหลายเขาก็บ่อยากซื้อติบ่หยัง
ราคาแพงเพราะต้นหนาเด้แต่ว่าเราสิอาศัยว่าปูเฮ็ดหนองปลาเด้เราต้องใช้ตัวหนาเนี่ยแหละที่เขามารอบนี้พี่น้องเสียมันได้ผ้ายางดำไปแต่ว่าเคยไปโรงงานโตโย่เนาะอยู่ vientiane น่ะเคยเห็นในผ้ายางดำนี่แต่บ่รู้ว่าเอาไปใส่กับหยังตัวนั้น
สกลนคร
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วพี่น้อง
มันก็แม่นบ่อนอำเภอนาแก
เลี้ยวซ้าย
สงสัยทางแวะนาแกขี่รถมาเรื่อยๆพี่น้องแต่ว่าพอดีเห็นป้ายว่าทางแวะถ้ำผาแดนเนาะก็เลยพาเด็กน้อยมาที่ถ้ำผาแดนก่อนเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เคยมานะพี่น้องส่วนทิพย์เคยมากับน้องนาครั้งหนึ่งตอนนี้มาเป็นรอบที่สองแล้วพี่น้องเนี่ยอันนี้ก็คือบ่อนจอดรถเนาะแต่ว่าสิกินข้าวก่อนเนาะจึงสิพาเขาไปทางด้านในเพราะว่าตอนนี้หิวข้าวแล้วตอนนี้เป็นเวลา 2:16แล้วพี่น้องบ่าย 2:16 แม่น้องนิว
บ่เคยเห็นเนาะใหญ่อีหลี <laughs> แต่ว่า
บ่ทันได้ฮอดได้นี่บ่อนจอดรถซื่อๆ
แม่นบ่อ๋อคิดว่าแบบอันนี้
ต้องขี่รถนำขึ้นไปอีก
เห็นอันนี้ก็ยังแปลกตาแล้วมันใหญ่แฮงอีหลี
บ่อนซื้อตั๋วอยู่นี่
เออ
บ่อนกินข้าวอยู่นี่
มากินข้าวเนาะ
บ่อนซื้อตั๋วอยู่นี่เนาะพี่น้องบ่อนจอดรถอยู่นี่รถเฮาก็ จอดอยู่ แถวนี้แหละ ตอนนี้ย่างหากินข้าวก่อน ร้านเมื่อกี้เพิ่นมีแต่เป็นน้ำเป็นหยังแต่ว่าอยากกินข้าวร้านนี้น่าจะแม่น เด็กๆมาเลาะ
<laughs>
นี่
บ่รู้จัก <laughs>
มาพอหรือพอ
อันนี้เป็นไอศกรีมนะ
จ่องไม่จ่อง
ตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็จะพากันขึ้นวัดเนาะบัดนี้ เบิ่ง แต่ละคนกินข้าวอิ่มเบิ่งน้องอ้วน กินแล้วแล้วก็ย่าง พู้น
กินแล้วก็ย่อย
ไป <laughs> ไปแล้วซื้อ ไอ้บ่มีตั๋วเนาะมีแต่ว่าค่ารถไปกลับคนละ20บาทสำหรับผู้ใหญ่
บ่แม่นซ้ำบักเตอร์นี่บ่จักปีค่ะ
อืม
ปี6เดือน ปี6เดือนซ้ำกันเป็นสาวสำขานี่เห็นบ่ เป็นสาวบ่เตอร์นั่นสาว มักสาวบ่
ฮอดแล้วพี่น้อง ไปเลาะ พร้อมหรือยังที่จะเห็นต้นไม้เป็นต้น พร้อมแล้วใช่ลูก แล้วเนาะพี่น้อง จะมีหลายศาลาด้วยกัน ถ้าแม่นผู้ใดที่แบบนุ่งเขินเพิ่นจะให้นุ่งซิ่น ถ้าผู้ใดนุ่งโสร่งขายาวแต่ว่าขาดหัวเข่าเพิ่นก็จะให้นุ่งซิ่นเนาะ สำหรับผู้หญิง แต่ว่าก็แปลกใจคือกันเพิ่นคือบ่ได้นุ่งซิ่น
ใน
ศาลาที่หนึ่งพี่น้อง
ตู้หรือว่ามามอบให้กับ
บ่จื่อชื่อศาลาเลย
ก็เท่ากับว่าเรามีก้อนกรวดก้อน
ไป
ไป
หิน
ศาลานี่ก็จะเป็นศาลาที่รวบรวม
ธรรมดาธรรมดาไม่ดีนะคะ ไม่ได้นะเหรียญอะไรไม่ได้เนาะ
สำหรับ ต้นไม้
มันไม่ขลังนะ มันไม่ขลังนะคะ อีกทำให้เหรียญนี้เกิดความขลัง
ไม่ได้เราต้องได้กลับมาเอาเรือไปเลยนี่
กลับมาเอา
เกิด
ไปเบิ่งเย็นเนาะ
ผ่าศูนย์กลางนะคะ
คืออีหลีเนาะ
ท่านไปถูกใจ
เป็นหอนไม้แตกไม้หยังก็คือ
นะคะก็แต่ถ้าผู้ใดไม่ได้มาทางวัด
ได้ว่าคือต้นไม้อีหลีเด้นี่ค่ะ
ไม้บ่เนี่ย
สร้างกันค่ะ
ไม้ทั้งหมดเลยเด้
เออ คิดว่าหินบ่แม่นเนาะอันนี้ทอแต่คาดมันซื่อๆเนาะ
เป็นพุทธสถานนี้ค่ะ ที่สร้างเหรียญมาก็เพื่อว่าการเข้าวัดวาอารามค่ะ
อืม
ลูกหลานมาก็มาไหว้พระขอพรแล้วก็อยากได้ของดี
อืมอืม โดยต้นไม้
ค่ะ มาได้กระเป๋าบ้างอย่างนี้เนาะ
อืม โอเค
อยากได้วัตถุมงคลอยากได้ของดี
จักปีเนาะเฮ็ดมานี่
ได้เหรียญไปก็เหมือนมีเทวดาคอย
ต้นไม้แท้หมดเลยเด้นี่
หนุนนำนะคะ
อืม
ทางวัดก็เลยได้จัดสร้าง
ได้ยินว่าเอามาแต่ลาว
เหรียญ
ไม้นี่เลย
ไหล รุ่นเนาะหลายรุ่นนะคะแต่ละรุ่นก็ไม่ใช่ว่าเป็น
เบิ่ง จักว่าสิว่ากี่ร้อยปีเนาะจังใดต้นส่ำนี้นะ
หมื่นเป็นแสนนะ บาง รุ่นบางเหรียญก็100 200อย่างนี้นะคะ400 500เหรียญเท่านั้นนะ ค่ะถ้ามากสุดก็หลักพันนะ
โอ้ดูงามเลย
มากสุดก็หลักพันพันปลายๆนะคะ
สมมุติเขามัก เวลาเขาซื้อเนาะเขามักถามหาต้นไม้ปูดเนาะ
หลักหมื่นหลักแสนไม่มีนะคะ หลักหมื่นหลักแสนไม่มีค่ะ
ต้นไม้ปูดไม้กระโดนปูดไม้หยังนะเขามัก
มีแต่หลัก ร้อย แล้วก็หลักพัน
นิ้วนิ้วนิ้ว
อ้าวอย่าไปขึ้นนั่นนั่นได้ลูกอย่าได้
ปลายๆจำนวนการสร้าง
เฮ้ยไปจับจนนั้นไปอยู่แวนตกน้ำแวนน่ะ
จำนวนการสร้าง ถ้าหมดแล้วก็ท่านหาโอกาส
ป้า
นี่เป็น
ไม่ถึงแล้ว
เบิ่งดู
วิว
ก็ไม่รู้ว่า
โอ้ถ่ายหูไว้ให้หน่อยเด้อ
จะเอาที่ไหนให้นะคะส่วนมากก็อยู่กับสายบุญนะอยู่กับสายบุญที่เข้ามาในแต่ละ
บ่ขึ้นนี่เบิ่งในแวนนี่ก็ได้ลูก
วันเนาะบู
เบิ่งแม่เบิ่งแม่อุ
น้ำเนี่ยค่ะบ่
ชาไปทำบุญไป
บ้า ดู
เนาะ
เขาก็ได้ไป คนละเหรียญสองเหรียญอย่างนี้เนาะ
วิวเนาะ
คนละ
ยังบ่ได้เบิ
ใช้บ่อนเฮาอยู่
2-3เหรียญนี่แหละมากสุดแล้วนะ 2-3 เหรียญ
ดเด้อนี่หาก็เริ่มต้นศาลาที่ 1
เหรียญทั่วไปก็จัดคนละ1
บ่แม่นบ่นี่บ่อนนี้เฮ้ย
พูนพังนอนนั่นพูน
เหรียญนะคะ แม้กระทั่งบางคนทำบุญเป็น
ใช่บ่อนเฮาอยู่กูล่ะ
พูนพังนอน
ฮะ
พันสองพัน
นั่นนอน
ใช่บ่อนเฮาอยู่
นะท่านบอกว่า
บ่น่าอยู่ไส
เหรียญวัตถุมงคลเลย
บ่อนเฮากินข้าวกินนี่อยู่ไส
จัก
ท่านบอกว่า
ทางพุ่
คุณเน่
อยู่ที่มาก
นติ
พูนเห็นน้องบ่
แล้วให้วัดสร้าง
ฮะ
แม่นบ่
บารมี
ข้างน้ำตัวนั้นพูน
กับสายบุญท่านอื่นต่อ
มีน้องบ่เฮาอยู่เมื่อกี้
เนี่ยน้องนะ
เนาะ ก็
น้ำ
มีเหมือนกันนะคะมีเหมือนกัน
ไป
ปัง
ศาลาต่อไป
แล้วก็ได้เอาเหรียญที่บางคนไม่ประสงค์จะรับเหรียญมา
เนาะ
ทำบุญ
ต้นนี่นะจักสิจักกี่ปีเนาะเหมือนเป็น 100 200ปีพู้นใหญ่ปานนี้นะ
ให้กับคนที่มาแล้วสร้างบารมีต่อ นะคะ ในวันนี้ท่านใดยังไม่มี
โอ้เพิ่นเอาเหรียญไว้สอนนะ
เหรียญของวัดถ้ำผาแด่นเนาะมาเก็บไว้บ้างสักเหรียญนะคะจะได้มีโอกาสนะลูกหลานถามหรือว่าคนอื่นเขาถามมาวัดถ้ำผาแด่นแล้วได้เหรียญอะไรมีเหรียญอะไรบ้างจะได้คุยได้นั่นแหละ
เด้นี่บอลถ่ายรูป เด้บอลถ่ายรูป มาถ่ายรูปอยู่นี่
ได้คุยได้ได้คุยแต่ไม่มากนะคะในตู้วัตถุมงคลนี่เหรียญดีนะคะ แล้วก็
มีเด้ลูกบอลนี่
หลายๆนักธุรกิจนะคะท่านมาช่วงปีใหม่ท่านได้
โดย เก่งหลาย
จองเหรียญรุ่นฉลองอุโบสถแล้ว
ตาย
ผ่านไปเลยสำหรับศาลาที่ 1 บัดนี้
ก็ทางกรุงเทพเลยท่านชอบอยู่แล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลท่านชอบ
ไป ศาลา
คือวะ
ไปหลายๆญาติก็ได้เหรียญ
ต่อไปข้างบนพี่น้องเบิ่งน้องอ้วนย่างขึ้นโน่นพุ่นน่ะ
มา
สิล่มลูกยังไว้แล้วค่อยๆย่าง
อ้ายลายาง
ก็จะมากันสายบุญแล้วเนาะ
เมื่อยบ่ลูก
ก็ ท่านใด
คนอ้วนย่างขึ้นโน่น
โอ้
พุ่น
จะเอาไป ไว้
ทางนี้ที่ยังบ่ค่อยไป
นะคะดูแลนะ
ถ้าแล้วก็ไปทางนี้
พูด
ทางที่เพิ่นก็กำลัง ต่อเติมอีกเนาะ นี่ บอน เขียนชื่อ ไปย่างขึ้นไปทางเทิง มารอบก่อนที่บ่ได้เห็นเด้อนี่พี่น้อง
เนาะ
นี่นะ
เจ้าคนรักใส่ดีหน่อย
อุ้ย หูบนอนอยู่เทิงหันอันน่ะอิหยังตัวน่ะ
เจ้าคนรัก พญาครุฑเหรอ
แม่นบ่
เจ้าพญาครุฑเหรอ
งามเลย
เออ ต้องขึ้นมุมสูงมันจังสิเห็นคัก จังสิฮู้ว่ารูปหยัง
แม่นผักกูดที่กินได้บ่นี่ฮะ แม่นบ่แดง
ได้แล้วพัก
นะ
คือผักกูดเนาะ
ผักน้ำเหรอบ่
บ่ฮู้คือกัน
สุพักน้ำอ่ะสุพักน้ำมาแหละ
ว่าแม่นหรือบ่
ผักน้ำบ่
เนี่ย
ที่บ้านเฮากินหั่นใด
จัก
มันใหญ่
ไปพี่ลูกไป ย่างไป
ขึ้นเลยไปทางนั้นแหละ อันนี้เพิ่นเฮ็ด
มันตกแล้วมันตกแล้วบ่ลูกว่ะ
คนฟอย
มันตกแต่หัวโตงป้า
คนตกหรือว่าโขงบ่
เด้อสายไฟเนาะทางลุม โอ้ยอยากได้แบบนี้ได้อยู่เฮือนเฮา ไว้หับแขก ไม่ได้หยังไว้หับแขก
เกี่ยวกับใหม่
ย่างลูกนี่พร้อมไหม
ฮอดแล้ว
ป้า ได้อยู่เฮือนเฮาจักล่างหนึ่ง บาดต้นไม้
ได้อยู่เฮือนเขาจักลัง
ยันตกลูก
ว้าระวังตกระวังตก
ไม่ยันตก
พุ่นน่ะวิว
ตกบ่ได้แตกเลยลูกต้อ
อันนี้แม่นร้านอาหารได้นี่เด้
อยู่เทิงพี่ก็มี
อันนี้เพิ่นเอาต้นตะแบงดอกตะแบงมาใส่
งามเนาะ
เนี่ย
ช้างลูกนะ ต้นช้างนะป้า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 ไปปะ ไป
ต่อไป เก็บมาพวก
ป้า ป้า คือจะขึ้นบ่ได้ดอกตัวนั้น
ฮะ
ตัวเทิงหาแม่นยังนะ
เพิ่นสร้างใหม่จักแล้วหรือยัง
โอ้ยผู้นี้ขึ้น
ไม่ได้แล้วสินะ
<laughs> ขึ้นไปไหนน้ำลูกต้นนี่แหละเอ้าให้พ่อโอ้ยขึ้นหัวคันไดแล้วปลดเกิบดิ
อืม
จับให้จับ ขึ้นหัวคันไดแล้วปลดเกิบเพิ่นจือว่าขึ้นหัวคันไดแล้วต้องปลดเกิบ
โคงคือได้ซอย
โอ้ตาลูกหลานไหม
เป็นการขาย
ไปได้แดงวัด
ใหญ่แห้งอันนี้ ต้นไม้บ่เคยเห็นต้นไม้ใหญ่จักเทื่อใหญ่ก็แบบบ่ได้ใหญ่แบบนี้มาเห็นอยู่นี่และต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมา เบิ่งแล้วก็คือสิแบบ น่าจะอายุหลายร้อยปีเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณสายบุญทางลำพูนนะคะกำลังจะเดิน
โอ้ย บ้านเฮาก็น่าจะมีแต่กี้แต่เฮาเกิดมาบ่ทันเนี่ยนะ
ค่ะสายบุญค่ะ ดีนะคะสายบุญจากลำพูนวันนี้ก็หนึ่งรถตู้
นางลงได้นิ้วนางลงได้เพิ่นสิหายลูก
นั่งลงเด้อตกลงค่ะเด้อ
<laughs> มันดื้อดีโลดก้าย
หลังจากออกจากวัดถ้ำผาแดนมาพี่น้องก็เดินทางมุ่งหน้ามาที่บ้านนาตากาง ตำบลบะฮีเนาะ อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครต่อพี่น้องก็คือมาสวนฮักสกลนครนั่นเอง แต่ว่าที่มันโทรหาที่พักว่าสิไปนอนบ่อนเก่าหั้นเต็ม อีกบ่อนหนึ่งทำอิฐที่ว่าสิไปนอนกับบุญมาตะมิตะโบหั้นน่ะโทรไปกะ บ่รับ <laughs> แล้วก็โทรหาเจ้าของสวนฮักเนาะก็คือพี่ป้าเพิ่น น่าจะหากำลังมาแต่กรุงเทพพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปงานเกษตร อยู่กรุงเทพน่าจะหากะมาโทรหาเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าให้เขามาตั้งหลักอยู่พี้ก่อนเนาะ เอ้าคือเงียบแท้ <laughs> สบายดี
สบายดีค่ะสบายดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดี
โอ้
มีหลานมาด้วยเหรอ
อย่าบอกได้ว่ามื้อนี้ปิดร้านแล้ว
เบิร์ดเกี้ยง
เอ้า ว่าเสียทองมาฝากไว้อยู่พี่
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเกี้ยงเลยขายหมดแล้ว
โอ
โอ้
้
ว่าสิมากินข้าวแลงแล้วจึงเข้าที่พัก
ไปต้มมาม่าเอา
อันนี้ได้เห็ดเผิ้งบ่ฮู้ว่ากินหรือบ่ว่าสิซื้อเห็ดปวกเห็ดอันละโงก
อีหลา
บ่มี
บ่มี
กินบ่ล่ะเดี๋ยวป้าสิต้มให้อะไรอีหลาสิกินบ่ล่ะ
เฮามาแต่เช้า บ่เอามาฝาก
มีหลานน้อยมานำบ่
มีผู้บ่ได้น้อยแหล้ว
น่ารักจังเลยว้ายจำมั่มแท้
ผู้หลาน
ว้ายสำบายด
หากะตื่นนีอนทุญ่าอีหล่าทุญ่า
สบายดีไหมลูกสวัสดีไหมลูกสวัสดีครับนี่ไหมลูก
อันนี้กลับสวัสดีค่ะอันนี้กลับลาวมาแล้วบ่
น้องเคย กลับลาวมาแล้ว
เออ
นี่น้องสาว
เออสวัสดีเด้เพิ่นสบายด
อ๋อ น่ารักจังเลยเอา
เลย
ี
แล้วน้องคนนั้นน่ะ
น้องคนนั้นพอดีว่าอัน
บ่ว่าง
ผู้นี้มาก็เลยให้ผู้นั้นอยู่เปลี่ยน
เออว้ายทำไมจำมั่มแท้สมบูรณ์แท้ น่ารักจังเลย
สบายดีไหมสบายดีดู
สบายดีอ่ะ
คือย่าไว้ล่ะไว้
สบายดีสบายดี
สบายดีก็ลูกสบายดีไปแล้วเมื่อกี้นี่แล้ว
โอ้ยอ้วนแท้
นะฮะกับตื่นฮะกับตื่นนอน
แล้ว
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มามา มาพวกว่ายังยังใจ มาทุญ่าทุญ่าแม่ใหญ่ไหม
กินน้ำเลยนะพ่าน้ำกินได้เลย
กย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 
โอ้ยสบายดี
ฮะ ฮะกับตื่นนอน
เกลี้ยงเลยเบิดแล้วมื้อนี้นะ
ฮะ โอ้
ขายดีดีเนาะ
จะไปล้างหมอ
มืดเลย
ไปล้างหมอแล้ว
ขายดี
กินมื้ออื่นกินมื้ออื่นมื้อนี้กินมาม่าเอาเนาะเดี๋ยวต้มมาม่ากันเอา
เออ
ตะบะคุง
ไอ้เจ้า
แต่ว่าตอนนี้ยังหาที่พักบ่ได้เลย
มองเกาเด
เต็ม
เต็ม
ว้าเดี๋ยวบอกอาจารย์ปา อาจารย์ปาโทรให้
เพิ่นว่าให้เขามาตั้งหลักอยู่นี่ก่อน
เออเออเออโอเคได้ได้ได้
เพิ่นมีแขกบ่
มีมาจากชัยภูมิ
อ๋อ
มา
อ๋อมีรถมา
มี เดี๋ยวค่อยคุยกัน
มื้อนี้ขายดีย้อนแขกมานี่บ่
นิ้วใช่ละ บอในบ้านเฮานี่ล่ะ
อ๋
ไทบ้านเพิ่นก็มาซื้อ
ในบ้านเฮา
อ
น้ำปั่นก็ปิดแล้วบ่
มื้อนี้บ่ได้ขาย
โอ้
บ่ได้กินอีก
มื้อนี้หยุด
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 เนี่ยนิวเด้พี่นิวพี่
เออ
เออโอ้ย
หากระจำพาสปอร์ตครั้งแรกออกมาเลยได้นี่
น้องคักๆนี่บ่
น้องแท้ๆตามกันมาเลย
โอ
อันนั้นน้องเคยผู้นี้แล้วว่าอยากให้มาเฮียนนำนะ
้ เออเออ เออเออโอเคโอเคมื้อเต็มที่
โดย เอ๊ะ
มื้อเช้ามากินอาหารนี้เนาะ เรามากินข้าวเดี๋ยว6 โมงเช้าเปิดแล้วมื้อนะ
ค่ะ
ฮะ
FC ถามมาหลายเนาะว่า
อ๋อ
ต้องการสั่งสะเดาดำบ่หรือว่าพืชผลอื่นๆหั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคคือจะบอกว่าตั้งแต่เราย้ายจากไร่อรหามาอยู่สวนฮักสกลเนี่ยเรายังไม่ได้ส่งของทางขนส่งใดๆทั้งนั้น
โอ้แต่ไกลเก่าส่ง
ไร่เกาส่งทุกวัน
อ๋อ
มานี่มันยังไม่มีเวลามันยังไม่ได้สร้างไออาคาร packing อะนะ แล้วก็ปัญหาคือที่นี่นะเราทำแฟนซีเยอะหันแฟนซีส่งไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่ามันไปขูด
อ๋อ สวัสดีค่ะ
มันจะไปขูดนี่แต่ของฝากจาก สวรรณเขตมีเห็ดเพิงน้ำเล่นนี่
อัน
เนาะก็เลยไม่ได้ส่งของนะครับเด้อต้องขออภัยอย่างแรงให้เราพร้อมก่อนเราถึงจะได้ส่งของ
พอซื้อเฮ็ดมื้อเช้านี่มันหักบ่มีมาเข้ามาแต่เช้า ได้เท่านั้นโดย
ก็มาอบรมใครผ่านไปผ่านมาแวะเวียนไปแวะเวียนมาตั้ง GPS สวนฮักสกลก็ค่อยมาเลือกเอากับมือในสวนดีกว่า เนาะต้องขออภัยอย่างแรงเรายังไม่พร้อมจริงๆเรื่องส่งของไม้ป่าหน้าปลูกไม้แปลกหน้าปลูกผักสูตามคลิปนั้นมีครบหมดทุกอย่างแต่จะให้ดีก่อนมาโทรมาเช็คก่อนเพราะต้นไม้เราขายทุกวันวันนี้มีวันนี้เหลือพรุ่งนี้อาจจะไม่มีอาจจะไม่เหลือก็ได้มันแล้วแต่เนาะฮะให้โทรมาเช็คก่อนเราจะได้กักไว้เราจะได้แยกของไว้ ต้องขอไว้อย่างแรง
นี่แหละ มาสองเทื่อแล้วยังบ่ได้ต้นมักซังกับมักนาวผสมพันธุ์กันอยู่
โอ้
มาอีกรอบสามเผื่อบ่สิยกให้
<coughs> รอบนี้ทำเองรอบนี้ทำเองเนาะประมาณนี้ครับโอเคขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะไปวันนี้เข้าที่พักก่อนเนาะ
ครับครับ บาย ฮัลโหลครับ
ตอนนี้ก็เขาไปจองที่พักไว้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องกำลังสิพากันออกไป สอกบอนกินข้าวเนาะ ยังงงๆอยู่ <laughs> ทาง กลับทางไปเองเนาะ ไป ว่าสิไปตลาดนัดตัวที่ผ่านมาแต่ว่ามันไกลพี่น้องก็เลยแบบสิไปสอกหาบอนกินที่มันไกลๆเนาะ มันบ่ค่อยมีตลาดแบบอันนั้นไกลๆเนาะ กินข้าว กินข้าวก็จังกินจังได๋จังกินลง
ออกมาแล้วกินข้าวแถวไกลๆพี่น้องเพราะว่า แถวนี้ก็บ่ฮู้ พื้นที่ปานใด <laughs> บ่ฮู้ว่าไปหากินแถวใดได้แหน่เนาะถามเจ้าของบ้านพักเพิ่นว่าออกมาเลี้ยวซ้ายก็สิมีบ่อนกินอยู่ก็คือสิแม่นบ่อนนี้แหละเพิ่นที่เพิ่นแนะนำมาใกล้ๆอยากไปเลาะตลาดโต้รุ่งแต่ว่ามันอยู่ไกลเนาะ30กว่ากิโล
30 ปลายกว่า30 กว่าโล
ก็เลยว่ากินข้าวแล้วก็เข้าที่พักเนาะ
ออกนอกไปหันละลูก
เหลือม่องๆน้อยแหละเนาะ นั่นน่ะ
<laughs> อันนั้นลูก
<laughs> อยากจะหิวข้าวบ่
ไปหันละลูก
หิวข้าวบ่ หิวข้าวบ่สบายดีก่อน สบายดีหิวข้าวบ่
ออกข้างนอก
หิวข้าวบ่
เดี๋ยวออกทางนอก
FC ว่าคือกันคือบ่
นี่ข้าวมันไก่
คือบ่ คือว่าหน่อย
กินนำกันลูกบักหลากับน้อง
มาแล้ว
เออบักหลาเอาอันนี้ให้น้องเอาอันนี้ มึงแม่ปอนมาแม่ปอน
อยู่นี่มีซดให้คิวเซยอยู่ดู นี่ แต่ว่ามีอันเดียวที่แตกต่างคืออยู่ไทยอยู่ฮ้านเฟอนี่จะบ่มีไอ้ซีอิ๊วมิกกี้เนาะ แต่ว่าอยู่ลาวนี่จะมีซีอิ๊วมิกกี้แต่ว่าอยู่ไทยนี่จะมีน้ำปลา <laughs> ตอนนี้ก็กินข้าว <laughs> ตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วก็ได้กลับเข้ามาที่พักเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางจากเมืองชลมาฮอดสกลนครอีกพี่น้องเพื่อมาฝึกอบรมเกี่ยวกับเกษตรพอเพียงเนาะ ตามรอยพ่อหลวงพี่น้องเพื่อที่จะเอาไปนำใช้อยู่ลาว นี่แหละเนาะต้นไม้ที่เอาเมือก็ยังบ่ให้ปลูกให้มา เฮียนก่อนพี่น้องแล้วก็ เอาเมือปลูกบัดนี้ก็ นี่พอดีว่าถูกจังหวะที่เพิ่นจะฝึกอบรมพอดีทิพย์ก็เลยแบบบ่อยากพลาดโอกาสบ่อยากรออีก1เดือนก็เลยแบบมาช่วงนี้เลยนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดที่พักเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งเด็กๆมานำก็สิ ป่วนจังซี่แหละ นี่เนาะ มื้ออื่นก็สิตื่นมาเตรียมตัวแล้วก็เข้าฝึกอบรมนั่นเองพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจทุกคำแนะนำในคอมเมนต์เนาะที่ว่าพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาสำหรับคลิปนี้ที่พร้อมด้วยทีมงานก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ
บายบายได้ไหมลูกบายขอตัวลาไปก่อนบายบาย
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
สบายดีกะลูกสบายดี
บ๊ายบาย
สบายดี งาม บาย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 จุ๊บลาผมจุ๊บลาผม <laughs> ทึม